ผู้ใดลงมาจากรถนี่พี่น้อง
พอผมว่าพอ
ผู้ใดผู้ใดนี่
ต้องประคองลงอ่ะ
โอ้ยระวังโอ้ยงามอะขาม โอ้ลงมาแล้วครับ ลงมาจากรถพี่บัวขาว ป้าดพ่อเป็นยังไงครับ
โอ้ย คักหลาย
นั่งกับปอเช่นี่
ปอเช่
ปาดปอเช่
ปอเช่
เท่มากเลยเนาะพ่อเนาะ
มากเลยเนี่ยได้นั่งรถโดยคุณบัวขาวบัญชาเมฆขับให้นะคะ
โอ้สุดยอดเลยครับ แปลว่าฝ้าฝนนี่เราบอกได้เหมือนนะครับ ขนาดเมฆเรายังบัญชาได้
แมนแมน
สุดยอดครับ ครับครับ
เลขสวยน้ำได้เนี่ยสองสองหนึ่งสองเนี่ย
สิบสองสิบสองนะครับ ยี่สิบสี่ ปอเช่ไอ้บัวขาวเพิ่นมาเฮ็ดรายการครับพี่น้องถ่ายรายการ อยู่น่ะอยู่หมู่บันสร้าง จังหวัดสุรินทร์ เอาพบกันใน อี พี ต่อไปครับ
กินยังไง ทำไม คนก็กินได้ นี่ช้าง
กินกล้วยสร้างมาได้บาน
คนกิน
อืมโอ้ แซ่บป่ะครับ พี่บัวกับพี่ปี้ โอ้กินกล้วยสร้างเสยเลย กินได้กินได้แซ่บ
ยายสวัสดีครับ